นิทานเรื่องหนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้า เล่าโดยกาลครั้งหนึ่งในวันนี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนฟ้าสูงเหนือหมู่เมฆและขุนเขาที่ที่แสงดาวพร่างพราวราวกับอัญมณีที่อยู่บนพื้นกำมะหยี่แห่งราตรี ที่นั่นมีเหล่านางฟ้าผู้สวยงามอาศัยอยู่ในวังเมคาของเทพเจ้าแห่งสวงสวรรค์ หนึ่งในนั้นคือนางฟ้าน้อยชื่อจือหนี บุตรสาวองค์สุดท้องของเทพเจ้าแห่งสวรรค์ เธอเป็นนางฟ้าที่มีฝีมือในการทอผ้าทองคำผ้าแห่งสวรรค์ ด้วยฝีมือของเธอผืนผ้าจึงเปล่งประกายราวกับแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านแพรไหม แล้วก็กลายเป็นสะพานสายรุ้งอ่อนโยนเชื่อมระหว่างคืนและวัน แต่ในหัวใจของนางฟ้าผู้นี้กลับมีสิ่งหนึ่งขาดหายไป แม้ว่าเธอจะได้เห็นแสงดาวหมื่นพัน แต่เธอกลับรู้สึกโดดเดี่ยว เสียงกี่กระทบไหมในแต่ละวันก็ช่างว่างเปล่า ไร้ชีวิตชีวา จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อแสงอาทิตย์ลาลับไปจากท้องฟ้า ลมเย็นพัดเอื่อยลงมายังลำธารเบื้องล่าง จือหนี่และพี่สาวทั้งหกของนางได้รับอนุญาตให้ลงมาเล่นน้ำบนพื้นโลก พวกเธอสวมเสื้อคลุมวิเศษที่ถักจากเส้นไหมแห่งรุ้งและดวงดาว แล้วก็เหาะลงมายังทุ่งหญ้าเขียวขจีที่ที่มีน้ำใสไหลผ่านและมีหมอกบางปกคลุมอยู่ไปทั่ว ในเวลาเดียวกันนั้นเอง มีชายหนุ่มผู้ยากจนคนหนึ่ง เขาชื่อว่านิวหลาง เขาเป็นคนเลี้ยงวัวที่ใจดี อาศัยอยู่กับวัวตัวเดียว ซึ่งเป็นเพื่อนคู่ใจของเขา เจ้าวัวตัวนั้นขนของมันเป็นสีทองประกาย ดวงตาของมันมีแววประหลาด มันไม่ใช่วัวธรรมดา แต่มันเป็นวัวสวรรค์ที่ถูกขับไล่ลงมายังโลกเพราะทำผิดกฎบนฟ้า วันนั้นนิวหลางพางัวออกไปกินหญ้าตามปกติ แต่ขณะที่เขาเดินเลียบลำธาร เขาก็ได้เห็นภาพอันงดงามที่สุดในชีวิต หญิงสาวเจ็ดนางกำลังเล่นน้ำในธารใส และหนึ่งในนั้นมีรอยยิ้มที่อบอุ่นราวแสงเดือนยามค่ำคืน เธอคือจือหนี่นั่นเอง เมื่อวัวทองเห็นดังนั้น มันก็กระซิบกับนิวหลางว่า เจ้าชายหนุ่มเอ้ย นางคนนี้คือบุตรีแห่งสวรรค์ หากเจ้าปรารถนาอยากจะรู้จักนาง เจ้าจงไปเก็บผ้าคลุมวิเศษพื้นนั้นของนางไว้ซะก่อน หนิวหลางแม้ว่าจะลังเล แต่ก็รู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างดึงหัวใจของเขาเอาไว้ เขาเห็นผ้าคลุมวิเศษของนางฟ้าพาดอยู่บนหินริมลำธาร แล้วในห้วงหนึ่งเขาก็เพียงต้องการที่จะเก็บมันเอาไว้ เพื่อจะให้นางไม่ได้จากไปในทันที และเมื่อเหล่านางฟ้าแต่งตัวกลับขึ้นสวรรค์ ก็มีเพียงจือหนี่เท่านั้นที่หาผ้าคลุมวิเศษของตนเองไม่พบ เธอจึงไม่อาจกลับสวรรค์ได้ หนิวหลางจึงได้ปรากฏตัวออกมา เขายื่นผ้าคลุมวิเศษให้ พร้อมกล่าวขอโทษเธอเบาๆ และเมื่อดวงตาของทั้งสองได้สบกัน โลกทั้งใบก็เหมือนจะหยุดหมุน เหลือเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นพร้อมกันในความเงียบงันของค่ำคืน พวกเขาเริ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวของโลกและสวรรค์ และในที่สุดความรักก็ผลิบานขึ้นระหว่างมนุษย์กับนางฟ้า แม้รู้ว่าความรักเช่นนี้เป็นสิ่งต้องห้าม แต่ทั้งคู่ก็ไม่อาจจะห้ามหัวใจของตัวเองได้ ไม่นานพวกเขาก็แต่งงานกัน แล้วก็มีลูกน้อยสองคน ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่ในกระท่อมกลางทุ่ง จื้อหนี่ทิ้งกี่ไหมและพื้นแพรแห่งสวรรค์ ลงมาเป็นสาวทอผ้าธรรมดา เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเล็กๆของเธอ ส่วนหนิวหลางก็ยังคงเลี้ยงวัวทำไร แล้วก็หัวเราะไปกับเสียงของลูกน้อย แสงอาทิตย์และเสียงนกยามเช้าเป็นพยานแห่งความสุขของทั้งสองคน แต่สวรรค์ก็ไม่อาจปล่อยให้ความสุขของผู้ฝ่าฝืนกฎคงอยู่ตลอดไป เมื่อเทพเจ้าแห่งสวรรค์รู้ว่าบุตรสาวของตนแต่งงานไปกับมนุษย์ พระองค์ทรงโกรธกลิ้วอย่างหนัก แล้วก็ได้ส่งเทพีหวังหมู่ลงมา นางพาจือหนีกลับขึ้นไปยังสวงสวรรค์ เสียงร้องไห้ของเธอสะเทือนไปทั่วฟ้า หนิวหลางและลูกน้อยร้องเรียกไม่ขาดเสียง แต่เมื่อเขากลับไปถึงบ้าน วัวทองเพื่อนรักก็พูดว่า เมื่อข้าตายลง เจ้าจงเอาหนังของข้าคลุมตัวเอาไว้ แล้วเจ้าจะเหาะขึ้นไปบนฟ้าได้ แม้หัวใจของหนิวล้างจะแตกสลาย แต่เขาก็จำต้องทำตาม เมื่อวัวทองสิ้นลมหายใจ เขาก็นำหนังของมันมาคลุมตัวเอาไว้ อุ้มลูกน้อยทั้งสองเอาไว้แน่น และก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ก่อนที่เขาจะไปถึงจือหนี่ เทพีหวังหมู่ก็ได้ปาดปิ่นผมทองคำลงกลางฟ้า จนมันได้กลายเป็นแม่น้ำกว้างสุดสายตา มันคือแม่น้ำสวรรค์ หรือที่มนุษย์ต่างเรียกกันว่าทางช้างเผือก นิวหลางกับจือหนี่จึงถูกพรากออกจากกันอยู่กันคนละฝั่งของทางช้างเผือกอันกว้างใหญ่ มองเห็นกันได้แต่ไม่อาจสัมผัสถึง เสียงร้องของจือหนี่กลายเป็นสายฝนโปรยปรายจากท้องฟ้า ส่วนเสียงคล่ำครวญของหนิวหลางก็กลายเป็นสายลมพัดผ่านโลกมนุษย์ ฝูงนกกางเขนที่ได้ยินเสียงร่ำไห้ต่างก็พากันสงสารยิ่งนัก ดังนั้นในทุกๆปีเมื่อถึงวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดตามปฏิทินจันทรคติ นกกางเขนจากทั่วทุกสารทิศจะบินมารวมตัวกันแล้วก็ต่อปีกซ้อนกันจนกลายเป็นสะพานโค้งขึ้นกลางฟ้า เพื่อให้คนรักทั้งสองได้เดินข้ามแม่น้ำแห่งสวรรค์และได้พบกันเพียงปีละครั้ง ในคืนนั้นดวงดาวจะส่องแสงระยิบระยับงดงามกว่าทุกๆคืน เพราะมันคือค่ำคืนแห่งความรักที่แม้แต่ฟ้าก็ไม่อาจจะห้ามได้ แม้ว่าพวกเขาต้องอยู่แยกกันตลอดไป แต่สายสัมพันธ์แห่งฟ้าและดินยังคงถูกเชื่อมโยงผ่านสายน้ำแห่งทางช้างเผือกที่ส่องสว่างในทุกค่ำคืน และนี่คือเรื่องราวของตำนานทางช้างเผือก หนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้า เรื่องเล่าที่สอนเราว่าแม้ระยะทางจะพรากกาย แต่ความรักแท้ย่อมเชื่อมใจได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในนิทานครั้งหน้า จากกาลครั้งหนึ่งในวันนี้ สวัสดีค่ะ